สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันภัยสุดคุ้มชุดสีโรคคลาสสิกโทร022858888ธนาคาร CIMB ไทยรุดหน้าสู่อนาคต used say that say to to you และที่คุณวินาวัตนเน้นเนี่ยน่าสนใจมากว่าสิ่งแรกที่เธอพูดเลยว่าเธอไม่โกรธ ผู้ที่พาเธอหรือจับเธอเข้าคุกหรือว่ากับบริเวณเธอพราผู้ประโยคนี้เนี่ยสิ่งแรกที่คุณจะจําได้ทันทีก็คือในสัม,มดันเดล่าแห่งแอฟริกาใต,ต้มาตมะกานทีแห่งอินเดียเพราะว่าทั้งสองท่านก่อนหน้าองซานซูยีนั้นได้ใช้ประชญาน,นี้แหละว่าเราจะไม่ถือโทษโกรธศัตรูเพราะว่าการให้อภัยนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการต่อสู้เพื่อเสรีภาพ เรื่องที่น่าประทับใจที่สุดก็คือเรื่องที่เธอบอกไม่โกรธนี่แหละเป็นใครก็ต้องคิดนะว่าอโอ้โห,โหโดนกระทําแบบนี้สามีตอนเสียชีวิตก็ไม่ได้เจอครับอยู่ต่างประเทศแล้วลูกแล้เจอไหมได้เจอครั้งหลังสุดก็คือสิบปีที่แล้วนะคะแล้วก็มาครั้งนี้เขาก็หวังว่าจะได้เจอกันเนี่ยก็ไม่ได้เจอเหมือนกันเพราะฉะนั้นคือจะต้องเสียสละชื่อส่วนตัวโดยที่เสียสละเพื่อประเทศเพื่อการต่อสู้อะไรบางอย่างซึ่งตรงนี้ก็จะเหมือนกับ เนลสันแมนเดล่า huh. เลย uh huh. เพราะว่า uh huh. ตอนที่เนลสันแมนเดล่าติดคุกอยู่ย7สิบเจ็ดปีคุณแม่แล้วก็ลูกชายเนี่ยเสียชีวิตก็ไม่ได้เจอเหมือนกัน uh huh. ไม่ได้ไปงานศพเหมือนกัน uh huh. คล้ายๆกันเลยค่ะกรณีของสองคนนี้แล้วที่สําคัญก็คือเนลสันแมนเดล่าไม่โกรธเหมือนกันครับ uh huh. ติดคุกอยู่นะฮะวอร์ินไอเลนยี่สิบเจ็ดปีมีคนเคยถามเนลสันแมนเดล่าบอกว่าถามจริงโกรธไหม mm hmm. เขาบอกว่าโกรธ mm hmm. เขาบอกโกรธแต่พอรู้สึกตัวว่าโกรธเนี่ยถ้าเกิดเราโกรธ ก็แปลว่าคนที่เขาจับเราเข้าคุกเนี่ยเขายังคุมขังเราอยู่<ช>เพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องล่อ,อยตรงนี้ไปแล้วก็ไม่โกรธพอไม่โกรธปั๊บเนี่ยเป็นอิสร,รภาพอย่างแท้จ,จริงก<ด>็อาอกที่ไม่โกรธเนี่ยเพราะว่ารู้ดีว่าประเทศยังไม่มีประชาธิปไตยเมื่อบ้านหนูไม่มีประชาธิปไตยแล้วคนที่เขาทําอะไรกับคุณนั่นเขาไม่มีความคิดเรื่องประชาธิปไตยฉะนั้นตราบใดที่เราไม่แก้ไขเราก็ยังจะต้องเจอสภาพนี้ฉะนั้นโกรธไม่ได้ ฉะนั้นผมเชื่อครับว่าเธอออกมาครั้งนี้เนี่ยมีความมุ่งมั่นมีความชัดเจนว่าหนึ่งจะประกาศให้อภัยแต่ขณะเดียวกันจะยื่นมือออกไปให้กับทุกฝ่ายรวมทั้งนายพลทั้งหลายและสามก็คือดึงให้ทุกฝ่ายเนี่ยมีส่วนมาร่วมและตัวเองจะไม่เป็นนางเอกไม่เป็นคนคนเดียวเพราะเธอก็รู้ว่าเธอทําไม่ได้หรอกเธอเป็นเพียงจิตวิญญาณผู้นาทางน้นจิตวิญญาณแต่เธอจะไม่สามารถที่จะคิดได้เลยแนมะ้แต่นาทีเดียวนะครับว่า เ่อจะบันดาลให้ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้โดยัวเธอเองแล้วก็มีคนปราโมไย้พอสมควรว่าองซานซูยีเนี่ยเอาก็จริงๆเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพไม่มีผลอะไรหรอกเพราะว่าเธอก็ได้แต่พูดเธอพูดได้แต่เธอไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้แต่ผมกลับมองตรงกันข้ามนะเพราะว่าถ้ามองย้อนประวัติศาสตร์โลกไปเนี่ยทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ให่ในสังคมโลกในประเทศไหนก็ตามเนี่ย กำลังอย่างเดียวหรือว่ามีกองกําลังที่มีประชาชนมีฝูงชนมีจำนวนมากถ้าขาดผู้นําจิตวิญญาณเนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยมหาธรรมาการที่ไม่มีอาวุธไม่มีฐานแม้แต่คนเดียวมาสันเดนลาสก็สู้โดยการที่ไม่มีการใช้กําลังหรือการประทะแม้แต่ครั้งเดียวแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยผู้นําผิวขาวของอฟริกาใต้ย,ยอมรับว่า ไม่มีทางจะปกครองประเทศต่อไปได้ความแตกต่างระหว่างองซานซูจีวันนี้กับแนสันเนเดล,ลา่าตอนที่ออกจากคุกและสามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็ถือว่าเหตุการณ์ในอฟริกาใต้ตอนนั้นเนี่ยสุดงอมพอสมควรแล้วการเจราจาข้างนอกได้เกิดขึ้นพอสมควรแล้วผู้นําผิวขาวยอมรับแล้วว่าต้องเปลี่ยนฉะนั้นจึงปล่อยตัวแน,นสันเบ<ะ>นเดล่าออกมาแต่ก็ไม่คิดว่าพอออกมาแล้วเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นนะครับถึงขั้นที่ว่า นายสซมเนละขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีและปกครองประเทศและเสียงส่วนใหญ่คือเสียงประชาธิปไตยวันนี้ในกรณีพม่านั้นองซานซูยีไม่สามารถจะบอกได้ว่าสถานการณ์คล้ายๆกับแอฟริกาตาได้เพราะว่ามันไม่ได้สุกงอมขนาดน,นั้นนายทหารที่บบเหียมด้าจเบ็ดเสร็จมาตลอดเนี่ยก็ยังไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองผิดหรือตัวเองจะต้องก้าวลงจากตำแหน่งทั้จะเปลี่ยนรูปโฉมจากเครื่องแบบทหารมาเป็นเครื่องแบบพลเรือนเท่านั้นเอง ฉะนั้นเป็นเรื่องที่แปลกและแตกต่างออกไปองซาวซูยิมไม่าสามารถจะคิดเหมือนในสมัยเดล้าว,ว,ว่าเขาก้าวออกมาปั๊บเนี่ยทุกอย่างสุกงองส์เพราการเปลี่ยนแปลงเธอเองก็ทราบเธอเองก็ทราบ,รบและนั่นคงเป็นเหตุผลว่าเธอเนี่ยถึงพูดย้ําเสมอว่าจะทําอะไรต้องทําร่วมกันทําอะไรต้องปรึกษาประชาชนเธอไม่สามารถทําคนเดียวได้ทุกคนจะต้องทําเพื่อไปสู่เป้าหมายเดียวกันก็คือการเป็นประชาธิปไตยในพม่าก็คือว่า ประชาชนต้องมีส่วนร่วมเธอคนเดียวเนี่ยไม่ได้แล้วทีนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะว่าแล้วต่อจากนี้เนี่ยเธอจะเดินทางไปที่ต่างๆจะปลอดภัยมากน้อยขนาดไหนอันนี้ก็เป็นความเป็นห่วงของคนจำนวนมากเนเพราะว่าถ้าเราเทียบตัวัติศาสตนอกจากนายสมเน็จเบลล่าในแง่ของการเป็นผู้นําจิตวิญญาณผู้พร้อมจะเสียสละเพื่อจะนําประชาชนที่จะต่อสู้ให้ได้มาซึ่งสิทธิของตัวเองเนี่ยก็มีมาติลูเตอร์คิง มตินูเอร์คิงของซารัฐนั้นมาในอีกรูปแบบหนึ่งเป็นผู้นําคนผิวดาที่ต่อสู้เพื่อสิทธ,ธิของคนผิวดาแล้วก็เป็นผู้นําจิตวิญญาณที่นเดียวกันนะครับก็จะใช้วิธีการขัดขืนแบบอรารยะประเภทไม่ยอมให้คนผิวขาวมาสั่งการก็ใช้วิธีการทางการเมืองและก็วิธีการต่อต้านประท้วงแบบสงบไร้เสียซึ่งความรุนแรงแต่ว่าจุดจบของมาตินูเทอร์คิงนั้นคือถูกสังหารและคนที่สังหารเขาเนี่ยก็คือ คนที่ไม่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องการเห็นคนผิวดำมีสิทธิ์มีอํานาจขึ้นมาและนี่คือจุดที่คนเป็นห่วงว่าออซสานซูจีอาจจะต้องระมัดระวังตัวในการเดินทางไปไหนมาไหนเพราะว่าไม่มีใครรู้ประวัติก็มีมาแล้วเหมือนกันนะคะตอนปี2003ตอนนั้นเนี่ยถูกปล่อยตัวระยะสั้นๆก็ปรากฏว่าขบวนรถของเธอเนี่ยถูกคนกลุ่มหนึ่งมาทำร้าย ทาให้มีคนเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ว่าเธอเนี่ยก็รอดจากเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ก็เป็นการสันนิษฐานแล้ว่ะว่าคนที่มาทํได้ขบวนรถของเธอเนี่ยก็คงจะมีส่วนเกี่ยวข้องพัวพันกับรัฐบาลทหารนะคะอันนั้นก็เป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นว่าเธอเดินทางไปไหนมาไหนใช่ว่าจะปลอดภัยถ้าหากย้อนกลับไปดูพรราธบัญัการตีที่มัน,กนเกิดเียบนะครับว่าการต่อสู้อย่างอาหิงสาของพรธราชบัญตนั้นก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่องซานซูยินนามาใช้ จบของมาธมการีก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลุเช่นเดียวกันฉังนั้นแน่นอนเพราะว่าในลึกๆของความคิดของเธอนนั้เนี่ยความเป็นห่วงเรื่องนี้ก็มีแต่ก็นักข่าวถามเธอเหมือนกันนะครับหลังจากที่ออกจากบ้านวันก่อนเนี่ยว่าไม่เป็นห่วงหรือเกี่ยวกับสวัสดิภาพของตัวเององซาซูรีบอกไม่ได้คิดเพราะว่างานมันเยอะและกิจกรรมมันเยอะไม่ได้คิดถึงเรื่องความปลอดภัยส่วนตัวแต่ผมเชื่อว่าคนรอบข้างคนที่สนับสนุนเนี่ยก็จะต้องจัดเป็น ทีมรอปพอส่วนตัวละพระว่าผมไม่ต้องการให้เธอเสี่ยงมากเกินไปสมาชิกพรรค l d บอกแล้วค่ะว่าตอนนี้มีการจัดในเรื่องของาการรักษาความปลอดภัยให้หคุณอองซานเนี่ยเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าก็รู้แล้วก็ทุกคนเนี่ยเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ที่สําคัญไม่อยากให้ประวัติศาสตร์นั้นซ้ํำรอยกับคุณพ่อคือในพลองซานนะคะโดยรอบสังหารไปตอนปี1947ค่ะ